สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K ก็วันนี้ครับ อีเวนต์ของ Kizuna Clash นะครับของ แปดสิบ ดาวครับมาครับ ส่วนแบบอ่าบอสใหญ่นั้น สิบห้า ดาวนั้นเป็นคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ขอแบบสิบดาวก่อนนะครับ ซึ่งการเล่นอีเวนต์นี้ก็คือให้คุณลงด่านสีฟ้า ลงด่านสีฟ้าผ่านนะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญสีม่วงมา ใช้เหรียญสีม่วงนั้นๆ ลงด่านสีแดง ลงด่านสีแดงผ่านคุณก็จะได้เป็นตั๋วสีม่วง และก็จะเป็นเหรียญสีทอง ใช้เหรียญสีทองนะครับ ลงด่านสีม่วงอีกทีเนาะ ก็จะได้แบงค์สีม่วงมากขึ้นนะครับ ซึ่งแบงค์สีม่วงนั้นก็ใช้ในการเปิดหีบสมบัติของอีเวนต์นี้เนาะ ก็เดือนนี้ครับในหีบที่หนึ่งนะครับ ควรให้ได้ตั๋วอาทองและก็แต้มของ Treasure Map นะครับ หีบสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ ต้องให้ได้ไอเทมที่มันแนะนำมา ก็จะเป็นตัวละครของ King กะโหลกของไคโด และก็เพชรหนึ่งเม็ดนะครับ ส่วนหีบที่หกนั้นก็จะมีกะโหลกของไคโด กะโหลกของคิง และก็กะโหลกของลอ limited หนึ่งอัน และก็เพชรหนึ่งเม็ดที่ควรได้เนาะ ส่วนหีบที่เจ็ดนะครับ ก็จะมีกะโหลกของคิงให้สองอัน สามารถ reset หีบเจ็ดได้ตลอดนะ แต่หีบที่หนึ่งถึงหกนั้นถ้าหากคุณข้ามไปแล้ว ย้อนกลับมาไม่ได้นะครับ อ่าส่วนในเดือนนี้ครับในร้านค้าครับมีอะไรมาขายที่ราคาถูกลดลงเอ่ย เดือนนี้ก็จะเป็นกะโหลกของเจ้าเซโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบ แต้ม แล้วก็แจ็คหกดาวบวก ยี่สิบ พุดดิ้งจาง ยี่สิบ นะครับ อ่าตัวใหม่ของเดือนนี้เหรอ ก็คือจะเป็นหนูยามาโตะเนาะห้าดาว มีกะโหลกห้าดาวบวกขายนะครับ ระหว่างแจ็คกับพุดดิ้งจางนั้นจะแลกซื้อตัวละครอะไรดีเอ่ยอ่าผมแนะนำเป็นแจ็คนะครับ แจ็คดีกว่านะ เพราะแจ็คนั้นมันใช้งานได้ทั้งในการฟาร์มเลเวล ถ้าคุณไม่มีเป็นมาโก้หรือโมโมะมังกรก็ตาม ใช้งานได้อยู่หรือจะเอาไปเล่นในโหมดของ พี วี พี ซึ่งค่อนข้างจะเก่งถึกมากๆกับทีมสีแดงหรือทีมสายป้องกันเนาะแจ็คหกดาวบวกคุ้มกว่านะครับ อ่าเจ้าพุดดิ้งจังสมัยนี้การใช้งานมันน้อยลงเนาะเพราะงั้นแจ็คดีกว่านะครับ แนะนำประมาณนี้ครับ แล้วก็อีเวนต์ของเดือนนี้ค่อนข้างจะยากนะ <laughs> ยากเหลือเกินมันห้ามนู่นห้ามนี่เยอะนะครับมาลงกันเลยครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับ ก็เป็นร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับ แถมมีหลายเกมมากๆครับ สินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับอ่า Dragon Ball Legend แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของอา One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดอาคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะมี ไอ ดี แบบว่าอ่าวัดดวงราคา สิบ บาทด้วยนะครับ คือคุณแค่อาจ่าย สิบ บาท แล้วก็วัดดวงสุ่ม ไอ ดี ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนี่ครับเห็นไหมสิบ บาทมีสิทธิ์นะ แต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับแต่คุณคิดว่าคุณดวงดี ลองดูก็ได้ สิบ บาทอาจจะได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง สามร้อยอ่าเจ็ดร้อย ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับ ก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับ ลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ เริ่มกันจากบอสสิบดาวนะครับของ King สีฟ้านะครับ ก็ด่านนะครับจะเจอกับอ่า debuff อย่างเยอะมหาศาลเลยนะ ก็จะกลุ่มสอง อ่ามีลดโจมตีห้า turn buff มือแดงสอง turn กรอบผ่าครึ่งสอง turn บอสตายไปทำ damage ใส่เราอยู่ที่แสนห้านะครับ แล้วก็อ่าบอสใหญ่นะครับเวลหนึ่งสามสิบก็จะมีเป็นหกเหลี่ยมกันทุกอย่างยกเว้นการลดกรอบได้ด้านของซ้ายมือติดอ่ามึนหัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วของแพ้ทางสีเกราะลุงห้า turn ถ้าหากคุณใช้ไม้ตายในการเปลี่ยนแก้วจะโดนเปลี่ยนแก้วกลับเป็นแก้วแพ้ทางสีเหมือนเดิมเนาะเพราะงั้นห้ามใช้ไม้ตายในการเปลี่ยนแก้วนะครับ พอบอสเวลสามเอ็ดบวกปุ๊บก็จะมีการเพิ่มอาของปิดเรือนะครับ เพิ่มขึ้นมาเจ็ด turn อ่ามีเกราะสีรุ้งหก turn เกราะสีฟ้าหก turn นะครับ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมครับห้ามใช้ไม้ตายในการเปลี่ยนแก้วเนาะก็จะโดนการเปลี่ยนแก้วกลับเป็นแก้วของอ่าแพ้ทางสีนะครับ ส่วนทีมผมนะครับก็จะเป็นทีมประมาณนี้ครับกัปตันก็คือจะเป็นลูฟี่นะครับ limited สีเขียวนะครับหกดาวครับ รู้สึกว่าที่ผมแปลลงกลุ่มกับอา skill ตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกันนะ ข้อมูลในเพจของวันพีซกับข้อมูลในเกมเนี่ยมันคนละแบบกันเลยนะครับ อันนี้คือผมไม่ผิดนะ <laughs> ผมแปลมาจากเพจของวันพีซแต่ทางการของเขานะ ซึ่งข้อมูลของเพจทางการแม่งไม่ดันไม่เหมือนกันในเกมซะงั้นแหละ แต่ถามว่าผ่านได้ไหมทีมนี้ก็ผ่านได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีบางอย่าง ที่จะไม่เหมือนกันก็คือว่าในเพจนั้น ในกลุ่มผมแปลไปว่าจะเจอใบกัปตันเจ็ด turn แต่ในเกมมันดันกลายเป็น buff ปิดเรือเจ็ด turn แทนนะครับ ก็เออช่างมันเถอะปิดเรือ damage หายไปหน่อยนึงแต่ทีมนี้ damage ก็เยอะอยู่เนาะ แล้วก็จะมีเป็นซันจินะครับซันจิเอ่อหกดาว limited ครับ แล้วก็เป็นอนุยามาโตะนะครับ vs ไคโดนะครับหกดาว limited ครับ เป็นจินเบนะครับจินเบคู่กับโรบินจางครับหกดาวธรรมดาครับใช้เป็นร่างของอ่าโรบินจางขึ้นนำนะครับแล้วก็จะเป็นฮิโยรินะครับตัวนี้เอามาเพื่อทำการเปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะเนาะเพราะผมรำคาญในการที่ว่าถ้าคุณกดไม้ไม้ตายปุ๊บโดนเปลี่ยนแก้วกลับเลยใช้เป็นวาโนะไปเลยทำให้บอสได้เปลี่ยนแก้วเราไม่ได้เนาะก็เอามาแก้ทางนะครับแล้วก็ถ้าหากซันจินั้น ซันจิตัวเนี้ยอาของ limited ถ้าคุณกด last กด last ไปเลือดเราจะลดลงมาเมื่อเลือดเราลดปุ๊บ buff มึนหัวก็จะหายไปเนาะเพราะงั้นทีมนี้ก็เลยไม่ต้องหา support หรือหาตัวละครเอามาทำ damage ใส่ตัวเองเพื่อทำการล้างมึนหัวเนาะแค่กด last มึนหัวก็จะหายไปอีกนะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็หลักๆก็คือในกลุ่มบอสแหละที่มันจะมีการมึนหัวแถวซ้ายมือเนาะ มึนหัวในการแก้ก็คือว่าต้องทำการลดเลือดทีมเราเองนะครับมึนหัวถึงหายไปนะกลุ่มหนึ่งก็ตีตีไปเลยครับไม่ต้องทำอะไรมากตีไปเลย กลุ่มที่สองนะครับ เจอกับเพจวันนะครับ ลดโจมตีนะครับ buff มือแดงแล้วก็อา อาจจะกรอบปากครึ่งครับซึ่ง buff มือแดงนั้นหายไปเพราะ skill ของอาบีหลักนะครับ กดผิด อ่าไหนวะอันนี้เออ มันหายเพราะ skill ของอาบีหลักอาบีหลักรูปมืออันนี้ครับ อาบีหลักรูปมือนะครับสามารถกันการติดมือแดงได้นะครับก็อาของยามาโตะล้างไปสามจินเบก็ล้างให้อีกอาสาเป็นหก turn แต่เราเจอแค่สองเนาะก็เลยไร้ผลไปนะครับในการเจอมือแดงเนาะอาบีหลักมันกันได้นะครับ ตรงนี้ก็ให้กด skill เปลี่ยนตัวของจินเบโรบินนะครับทำการเปลี่ยนตัว buff เกราะนะครับแล้วก็ล้าง buff กดไม่ตายไปครับล้าง buff เกราะพาครึ่งล้าง buff ลดโจมตีนะครับและให้กดไม่ตายของฮิโยริทำการเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วของวาโนะและก็ล็อกแก้วเอาไว้ครับ อ่าแล้วก็กดไม้ตายของลูฟี่ไปก็ได้ครับเผื่อดาวไม่พอเนาะ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ พอบอสตายไปก็ทำ damage ใส่เรามาครับอยู่ที่หมื่นห้าไอ้แสนห้าสิแต่เรามีเกราะนะครับเราก็เลยไม่ตายเนาะ ก็จีเบโรบินล้าง debuff ได้แล้วก็ buff เกราะได้ด้วยเนาะ บอสใหญ่ก็เป็น king นะครับ เปลี่ยนแก้วเราแต่เราไม่โดนเปลี่ยนเพราะเราเป็นแก้วของวาโนเนาะแล้วก็โดนมึนหัวแถวของซ้ายมือนะครับ มีเกราะสีรุ้งห้า turn นะหากเป็นเวลสามสิบบวกก็จะมีการทั้งเกราะของรุ้งทั้งเกราะสีฟ้าหก turn นะ อ่าตรงนี้ให้กดไม่ตายของเป็นลูฟี่ก่อนนะครับ ลูฟี่ buff เอฟเฟกต์แก้วไปนะครับ ซึ่งเราจะใช้ไม้ตายแค่ตัวละครแถวขวามือเนาะเพราะแถวซ้ายมือนั้นเจอทำการปิด อ่ามึนหัวไปนะครับ พอลูฟี่ buff ไปครับอาลูฟี่เป็นหนูยามาโตะนะครับ buff ไป buff โจมตี กดลากลง skill วี เอส วี เอส เนี่ยเป็นลูกเรือก็สามารถกดได้นะครับ แล้วก็เป็นซันจิคุง ทำการล้าง buff เกราะและให้กด yes ขึ้นไปนิดหนึ่งครับ เพื่อทำการกด skill ของ super card เพิ่ม damage ขึ้นมาสักนิดสักหน่อยนะครับ แล้วก็กด yes ซ้ำนะครับ และให้เริ่มโจมตีในการกดของซันจิคุงนะครับ พอลัสทำงานปุ๊บมึนหัวก็จะหายไปเองนะ เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้มึนหัวหายไปเองเนาะพอลัสทำงานครับ ก็ combo นี้ ง่ายๆครับ บอสคิงสิบดาวสีแดงนะครับ ซึ่งด่านนี้ครับ ถ้าหากเราเลือดน้อยกว่าหรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill ของด่านจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็คือว่าถ้าหากเราเลือดมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ตอนเจอบอสจะเจอกับ buff ใบกัปตัน สิบสาม turn ถ้าหากเลือดน้อยกว่าก็จะไม่เจอใบกัปตันเนาะก็ต่างกันตรงนี้ครับ กลุ่มสองเจอโซ่นะครับแถวบน เก้า turn buff แก้วสีสีทั้งหมดแดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองเป็นแก้วแพ้ทางสี ห้า turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นสีแดงแล้วก็จะมีการ buff ไม่ตาย สอง turn นะครับ บอสเวลสามเอ็ดบวกนะครับก็จะมีเอ่อหกเหลี่ยมกันทุกอย่างยกเว้นการลดเกราะแล้วก็มือแดง อ่าเกราะสีฟ้าหก turn นะครับ buff ฮาคิลด turn ของ buff เอฟเฟกแก้วลงไปหนึ่ง turn buff อยู่ห้า turn อ่าบอสเวลสามเอ็ดบวกนะครับเอ้ยบอกกันว่าอ่าด่านเนี้ยถ้าคุณใช้ไม้ตายในการลดเกราะศัตรูลงไปเราจะเจอกับการล้าง buff ดีๆของเราทั้งหมดนะ ห้ามใช้ไม้ตายในการลดเกราะนะครับพอลดเกราะปุ๊บเจอล้าง buff ดีๆทั้งหมดออกไปนะ บอสเวลสามเอ็ดบวกนะครับก็จะมีการเพิ่มเกราะสีฟ้าจากหก turn กลายเป็นเจ็ด turn ปิดแก้วแถวบนสอง turn แล้วก็ buff ฮาคิลด turn ของ buff เอฟเฟกแก้วแล้วก็ buff โจมตีสถานะทั้งหมดลงไปหนึ่ง turn buff อยู่ห้า turn นะครับ ทีมผมนะครับก็จะเป็นทีมประมาณนี้ครับกับตันคือจะเป็นโรเจอร์คู่กับโอเด้งหกดาว limited ครับ ซึ่งคู่นี้ครับต้องอัพ อาร์ บี หลักอันนี้ให้เต็ม เพราะอันนี้มันสามารถกันการปิดแก้วได้จริงๆอัพแค่เวลสองก็พอนะเพราะเราเจอปิดแก้วสอง turn ใช่ไหมล่ะ ไอ้เจ้า buff นี้ อาร์ บี อันเนี้ยเวลสองสามารถกันการปิดแก้วได้สาม turn เนาะก็เวลสองก็พอนะครับ แล้วก็โรเจอร์คู่โอเด้งนั้นกับตัน สามารถเอ่อกันการถูกล้าง buff ดีๆได้หนึ่งครั้งเพราะงั้นพอผมใช้ไม้ตายของเป็นนามิวาโนะหกดาวบวกตัวนี้ นามิลดเกราะได้พอนามิลดเกราะไปปุ๊บ เราจะเจอกับการถูกล้าง buff ดีๆออกไปทั้งหมดซึ่งโรเจอร์โอเด้งกันไอ้เจ้า debuff นี้ออกไปแล้วหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ลูกเรือก็จะเป็นหนูยามาโตะนะครับคู่นะครับ limited หกดาวใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโซโล่โซโล่เอ่อ limited หกดาวซึ่งตัวนี้ก็หาอะไรก็ได้ที่มันสามารถ buff โจมตีเอามาแทนเนาะ แล้วก็เป็นเอ่อเจ้า เอ่อคิคุนะครับกับโอโทโกะนะครับเอามาเพื่อทำการล้าง buff ของไม่ตายสอง turn เนาะซึ่งทีมนี้ใช้เพื่อนเป็นหนูยามาโตะคู่ limited ใหม่นะ มาลุยกันเลยครับ ก็ใช้เป็นหนูยามาโตะคู่ร่างสีเขียวขึ้นนำก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ทำงานเปลี่ยนตัวตอนเจอกลุ่มสองแล้วก็ บอสนะแล้วก็ skill ของโรเจอร์โอเด้งนั้นเราต้องทำ damage ให้ได้ก่อนสิบล้านนะครับเพื่อทำการ buff สาม turn เนาะถ้าหากเราทำ damage ได้ไม่ถึงสิบล้านนั้น buff จะแค่หนึ่ง turn เมื่อ buff หนึ่ง turn ปุ๊บ เจอฮาคิไปล้างไปหนึ่ง turn buff ก็เลยไร้ผลเนาะเพราะงั้นเราต้องทำ damage ก่อนเจอบอสให้ได้เกินสิบล้านขึ้นไปก่อนนะครับ กลุ่มสองเจอฮูฮูนะครับเจอโซ่โซ่ไร้ผลเพราะกัปตันของยามาโตะกันโซ่สิบ turn นะ อ่าแล้วก็พอเปลี่ยนแก้วเป็นสีแดงปุ๊บแก้วแดงแก้วแดงของสายดาบของทีมโรเจอร์คู่จะกลายเป็นแก้วของวาโนะทั้งหมดนะครับซึ่งนามิ ไม่ใช่ดาบก็เลยเป็นแก้วแดงเหมือนเดิมนะ เผื่อไม่ get กันนะครับว่าทำไมถึงกลายเป็นวาโนะนะครับ เอาตรงนี้กดเปลี่ยนตัวของยามาโตะซึ่งเป็นลูกเรือไปเลยครับ และให้กดไม้ตายไปเลยครับ กดทุกอย่างที่มีไปเลยครับ <laughs> กดไปเลยเพราะเราต้อง buff หนาๆเพื่อทำการตีทำให้เรามีอา damage เกินสิบล้านเนาะเอาไป buff ของโรเจอร์ตอนเจอบอสนะครับ แล้วก็เป็นอ่า สองสาวนะครับสองหนึ่งหนึ่งเด็กหนึ่งหนุ่ม <laughs> สองสาวง่ายๆ แล้วก็โจมตีไปเลยครับอ่าครบถ้วนไหมครบถ้วนเนาะโอเคโจมตีไปเลยครับ ก็ผมทำ damage ได้อยู่ที่ยี่สิบสองล้านแล้วก็พอแล้วคือเกินสิบล้านคือสำเร็จนะครับ buff ได้สาม turn แล้วตอนนี้โรเจอร์ ก็เจอคิงนะครับมีเกราะนะครับสีฟ้านะครับหก turn มีฮาคินะครับ ลด turn ของ buff effect แก้วลงไปเนาะก็ตรงนี้ใช้เป็น อ่ายามาโตะก่อนครับทำการเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วกดไม้ตายไปครับ แล้วก็เป็นนามิจังครับนามิจังทำการลดเกราะนะครับลดเกราะไป พอลดเกราะไปปุ๊บบอสจะล้าง buff เราออกมาครับ นี่ครับ บอสล้าง buff เราครับ แต่โรเจอร์คู่ครับกันเอาไว้ครับเราเจอเราจึงไม่ถูกล้างเนาะก็เป็น skill ของโรเจอร์คู่ที่ช่วยเอาไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นโรเจอร์คู่กดไม้ตายไปครับ buff เอฟเฟกแก้วไปสาม turn เนาะก็เจอฮาคิหนึ่ง turn เหลือสอง turn นะครับ โอเคกดลากลงครบแล้วใช่ไหมแล้วก็โจมตีได้เลยครับยังเหรอ เอาลืมกด <laughs> โอเคแล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสคิงสีแดงนะครับ damage โคตรเหลือเลย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นบอสคิงสีเขียวนะครับด่านนะครับจะเจอกับกลุ่มสองก็จะมีการเลือดเราหายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกราะลุงห้า turn เผาไหม้ห้า turn บอสก็จะมี ลดค่าโจมตีถ้าค่า chain น้อยกว่า สามจุดห้า เท่าห้า turn หกเหลี่ยมกันทุกอย่างยกเว้นการลดเกราะนะครับลดค่า chain buff ไม่ตายห้า turn เกราะผ่าครึ่งห้า turn แล้วเมื่อเราทำการ buff สถานะใส่บอสไปบอสทำการล้าง buff ดีๆของเราออกทั้งหมดนะครับ บอสเวลสามสิบเอ็ดบวก buff ไม่ตายเพิ่มขึ้นเป็นหก turn แล้วก็ทำให้แก้วสีสีทั้งหมดแดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองถูกลดค่าพลังลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า เท่าเพราะงั้นแนะนำว่าให้ใช้แก้วอื่นๆที่ อ่าไม่ใช่สีสีอย่างเช่นเป็นแก้วของวาโนะแก้วรุ้งอ่าแก้วเทียนดีแก้วระเบิดแก้วขนมอะไรอย่างนี้แทนแก้วสีสีเนาะไม่งั้น damage เบามากๆนะครับ และกรอบผ่าครึ่งเพิ่มขึ้นเป็นหก turn นะทีมผมก็จะมีประมาณนะครับกัปตันคือจะเป็นไอ้เจ้าแชงกลุ่มนะครับหกดาวบวก เรือก็จะมีเป็นนายมิจางครับห้าดาวของกาชาทั่วไปห้าดาวธรรมดานะครับแล้วก็เป็นไคโดไฮบริดนะครับหกดาว limited ลูฟี่นะครับหกดาวบวกซึ่งลูฟี่ผมนั้นเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสามารถล้างเกราะสีรุ้งได้นะ แล้วก็เป็นเจ้าแครกเกอร์นะครับตัวฟรีรู้สึกตัวฟรีนะจากอีเวนต์นะครับ ทีมก็ประมาณนี้เนาะ มาลุยกันเลยครับ ก็ combo ผมนั้นจะทำการเปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะก่อนเจอบอสเผื่อเอาไว้ เวลาเจอบอสเวลสามเอ็ดบวกนั้นแก้วที่มันเป็นสีเนี่ยมันจะมี damage เบาเนาะเพราะงั้นก็เลยทำการเปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะก่อน มันไม่สามารถไปเปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะตอนเจอบอสได้เพราะถ้าเราเปลี่ยนแก้วตอนเจอบอสปุ๊บบอสมันทำการล้าง buff ดีๆออกทั้งหมดเนาะเพราะมันมีมือแดงไคโดเนี่ยมีการติดมือแดงนะ เพราะงั้นก็เลยไม่ได้ต้องเปลี่ยนก่อนเจอบอสนะครับ combo combo ของผมนะ ตรงนี้การเปลี่ยนตัวครับของแชงค์นะครับและให้กดไม้ตายของไคโดทำการเปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะสีแดงเป็นวาโนะนะครับและให้กดไม้ตายของเป็น อ่าลูฟี่ทำการล้าง buff นะครับ และให้พยายามกด perfect ให้ได้อ่าสามครั้งขึ้นไปนะครับแล้วเป็นนามิจังนะครับ ล้างเผาไหม้นะ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ แล้วก็เป็นอาบอสนะครับก็เราจะมี damage หลักๆอยู่ที่สามตัวเนาะเพราะมีแก้ววาโนะอยู่สามอันนะครับตอนเจอบอสเวลสามเอ็ดบวกนะ แล้วก็อาลดโจมตีถ้าหากค่า chain น้อยกว่า สามจุดห้า เท่าตรงนี้อ่าถ้าหาก แชงกดไม้ตายไปพอแชงกดไม้ตายไปปุ๊บแชงจะ buff ล็อกค่า chain อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า เท่าเพราะงั้นมันมากกว่าและ buff ล็อกค่า chain ของแชงเลยใช้ได้แล้วก็ถ้าหาก แชงกดไม้ตายแล้วแล้วเรากด R perfect ทุกครั้งที่กด perfect จะมี damage ตอนจบ turn เพราะงั้น buff ไม่ตายของบอสก็เลยไร้ผลไปเลยพอกด perfect ปุ๊บมี damage ตอนจบ turn จากการบอสไปได้นะครับ แล้วก็กดไปตามของแชงไปอ่าแล้วก็เป็นเจ้าแครกเกอร์แครกเกอร์ถ้าหากในทีมมีการ buff โจมตีสีแรงขึ้นอยู่แล้วอันนี้ แครกเกอร์สามารถล้าง buff ของเกราะผ่าครึ่งได้สาม turn และกดมาตายได้สองครั้งกลายเป็นหก turn เพราะงั้นแครกเกอร์เพียงพอกับการล้าง buff ถึงเวลสามสิบเอ็ดบวกแน่นอนนะครับและกดโจมตีได้เลยครับ นะครับกด perfect ไปปุ๊บจบ turn ตู้มนะครับประมาณนะครับด่านของอีเวนต์เดือนนี้ครับค่อนข้างจะยากนะยังไงก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมกันดูเนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ